สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่าย วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะ คือการหาความน่าจะเป็นระหว่าง เด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้ และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันเด้อพี่น้องคะแต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูวันที่8ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่8นะคะใจให้เด่นรอบเช้า5และ4มา98043พี่น้องคะ เด่นมา4นะคะ คู่43ใจไม่ได้จับให้นะคะทุกท่าน รอบบ่ายนะคะใจให้1และ0มา97067นะคะ เด่นมา0เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน7007นะคะทุกคน1หลุดนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ97067นะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบเช้า2กับ7หลุดรอบบ่าย7มา2เด้งนะคะทุกคน เป็นยังไงพี่น้องเป็นตะลุ่นบ่ค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันก็สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูได้นะคะว่า เข้าหรือหลุดนะคะทุกคนในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เรามาดูนะคะ วันที่9จากที่ใจคำนวณได้วันนี้ใจได้อยู่ที่3และ2เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ38 37 33 39 34 35 2ค่ะ23 28 27 29 24 20เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านเด่นรอบบ่ายอยู่ที่8และ7มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ83 82 88 81 89 84ค่ะ7นะคะ78 73 72 79 70 76นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะทุกท่านคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ3 2 8 7 3 8 3 7 2 3 2 8 2 7 8กับ7รอบบ่ายนะคะ8 3 8 2 7 8 7 3 7 2นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ4คู่เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3ค่ะ สำหรับ3กับ8นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกท่าน เรามาดูนะคะ วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละ4คู่นะคะทุกคนรวมกับเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะรอบเช้า3และ2เด่นประจำวัน3และ8เป็น3 3 3 8ติดคู่ตัวเด่น3 8 8 3นะคะเลขเบิ้ลประจำวัน3 3 2ค่ะ ติดเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะทุกคน2ค่ะ2 3 2 8ติดคู่ตัวเด่นทั้ง2คู่นะคะทั้ง2 3และ2 8 8กับ7รอบบ่ายกับเลขเด่นประจำวัน3กับ8เป็น8 3 8 8ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน8 3 3 8 7ค่ะ7 3 7 8ติดคู่ตัวเด่น7 8 8 7 7 3 3 7ค่ะพี่น้องประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะใจหาความน่าจะเป็นจากเลขเด่น ประจำวันจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้วางไว้ให้นะคะ FC ชอบก็ตามได้ ไม่ชอบก็ผ่านด้วยพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดถูกมือนะจ๊ะเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ